วันนี้อยู่ในงาน Happy ดีเนาะ
อยากถามอะไร
ขออนุญาตถามได้เจอกับตอตอไหม
ไม่น่ารักเลยนะไม่ถามผู้ชายอ่ะ ทำไมอ่ะโยนให้แต่ผู้หญิงอ่ะ ประชาชนดูสิคะฮะ
กับพี่ตงตงเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม
ชาวเน็ตคะ หนูพูดอะไรได้ไหมคะเนี่ย ชาวเน็ตคะ เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
ที่ยังไม่ได้เจอแฟนเพราะอะไรคิดว่าคิดว่าเพราะอะไร
เพราะว่าตอนนี้เราโฟกัสที่เงินแล้วก็งาน นี่คือเชียร์มวยปะเนี่ย อ่า เออ
อันนี้มันตอบตามสูตรหรือเปล่าเออตามสูตรดารา
เฮ้ยเนี่ยเราก็อย่ามารู้เยอะสิ ก็ให้หนูเป็นดาราหน่อย เออแล้วตอบตามความจริงมันก็จะอยู่ไม่ได้อีก มันก็จะโดนทัวร์นู้นทัวร์นี่มาลงอีก แล้วก็เออ ให้รถทัวร์ไปที่อื่นบ้าง แล้วก็ตอบดาราหน่อย
โสดโสดนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
เออนั่นสิเท่าไหร่แล้วอะ สองปี อุ้ยมีคนจำได้ด้วย สองปีกว่าถูกต้องค่ะ อุ้ยพี่นี่ เอฟ ซี แล้วเนี่ย
อันนี้
เอฟ ซี
สสองปีนี่คือแบบยังไงคะเราแบบหัวใจมันว่างตลอดเลยเหรอหรือมันมีเข้ามาแต่มันแบบ
ตลอด อะคนคุยมันมีไหมเนาะ ก็คุยกับพ่อกับแม่ คุยกับน้องชาย นี่คุยกับพี่ๆ คุยกับพี่ๆช่องวันที่น่ารัก คุยกับพี่ๆนักข่าว ตอบไม่ได้สาระอะไรวะเนี่ย
แล้วแล้วแฟนล่ะแฟนสองปีที่ผ่านมามันยังไงบ้าง
ไม่มีเลยค่ะ
รักแท้เขาหน้าตาเป็นไง
รักแท้นั่นน่ะสิ ก็เลยต้องมาเล่นเรื่องตามหาเนี่ยไง เพราะเราก็ไม่รู้ว่ารักแท้หน้าตาเป็นไง เราก็เลยได้เล่นแต่ตามหาตามหา
อ่ะแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบห้าค่ะ
อ้าวครบอย่างที่บอกแล้วนี่
เอ๊ะ หนูเคยพูดเหรอคะ
เคยพูดว่าอายุยี่สิบห้าจะเปิดตัวแฟนเออ
สามสิบห้าหรือเปล่าฟังผิด
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวก็รู้
ใช่ คือบางทีอ่ะ วันนี้เราพูดอย่างหนึ่ง พรุ่งนี้เราก็อาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได้ อาทิตย์หน้าเราอาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได้ เออ คือขนาดความรักใจเรามันยังเปลี่ยนกันได้เลย เรื่องของการตอบพี่ๆนักข่าว วันนี้มันก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง พรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ใจเราเปลี่ยนก่อนหรือ
ดูเพื่อความบันเทิง อย่าคิดเยอะ
จริงๆเราอยากมีแฟนไหมคะ
อยากมีสิคะ
อ้าว
อยากมีอยู่แล้วแฟนอ่ะ ไม่มีใครแบบให้กำลังใจเลยตอนทำงาน
มีไปขอพรมีอะไรบ้างไหม แบบเออไปหาตัวช่วยบ้างไหมแบบพ่อแม่อะไร
คือมูจนไม่มูแล้ว
ไม่มีแล้ว
เพราะว่าไปหาหมอดูที่ไหนหรือไปมูที่ไหนเขาก็บอกว่าเนี่ย อีกสองเดือน เนี่ย อีกสามเดือนจะมี ผ่านมาสองปีกว่าแล้วค่ะ คุณหมอคะ
ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้
ไหนเอ่ย อย่างเงี้ย สำนักไหนเนี่ย เนี่ยดูเลยนะ ถ้าเข้ามาเป็นแบบทรงแบบสะอาดสะอาด เป็นผู้ชายเรียบร้อย เป็นผู้ชายแบบเอ้ยแกลมแกลมหน่อยเนี่ย ใช่เนื้อคู่แน่สองปีแล้วค่ะ ก็ยังโสดอยู่
มีเข้าเขาไหมเข้าเขาไหมแบบที่เขาบอกไหม
ไม่มีอะไรนะหลอกถาม
มีไม่เดินผ่านแบบว่าสะอาดสะอาดลงสุภาพเรียบร้อย
วันนี้เนี่ย วันนี้เดินผ่านสะอาดเต็มเลย
เดินผ่านเจอกี่คนนะคะที่เป็นแบบนี้ร้อยวันนี้
มองทุกคนค่ะไม่ต้องห่วง คนนี้ก็หล่ออุ้ยเรื่องนี้หล่อ เรื่องนี้หล่อติ๊กไว้แล้ว ติ๊กไว้แล้ว เยอะมาก พระเอกช่องวันมีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะ วาสนาเราเนาะได้มาเป็นนางเอกเบอร์เราได้คู่เขา
หรือว่าถ้าเกิดหรือว่าถ้าเกิด หรือว่าถ้าเกิดเจอคนที่ชอบเราจะไปจีบเลยไหม
ไม่จีบก่อน ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเขาไม่ชอบเรา มันหน้าแตก เวลามันหน้าแตกมันอายเขานะ ใช่ค่ะ
ไปอยู่จุดที่จะให้เขาจีบได้
แล้วจะทำไงให้เขาจีบอะพี่ๆต้องช่วย ก็ช่วยๆกันแชร์ว่าจีบได้
ไม่เราสวยเราสวยไงเรา
เราใช้ความสวย
ค่ะ จีบเธอ ใช่ค่ะ
จีบเธอหาเงินเก่งด้วย
ใช่ หาเงินเก่งแต่ขอใช้เองก่อน เศรษฐกิจไม่ค่อยดีตอนนี้
ไม่แบ่งเนาะ
เออ เคยแบ่งแล้วไม่ work ขอใช้เองก่อน ขอใช้เอง
เอาแสดงว่าหลังจากนี้เราจะไม่เปย์ผู้ชายไม่เปย์แฟนแล้ว
ทำไมทุกคนวากแรงขนาดนั้น หนูก็ไม่เปย์ใครอยู่แล้ว อะไรที่ผ่านมาแล้วก็อย่างที่บอก วันวันอดีตมันก็จะไม่เหมือนปัจจุบัน ปัจจุบันมันก็จะเหมือนอนาคต ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ
เออเปย์ใครทุกวันนี้เปย์ตัวเอง
ใช่ ทุกวันนี้เปย์น้องชายไงอะเราเข้าเรื่องมีสาระดีกว่า อ่ะ
ก็คือ
ซื้อรถ
อ่า เรื่องอะไรอย่างนี้มันมีสาระ เข้าเรื่องเข้าเรื่อง ซื้อรถให้น้อง อ่าค่ะ เป็นรถที่เขาอยากได้เพราะว่าปีนี้เขาสิบแปดปี เขาก็บอกว่าของขวัญวันเกิดเขาขอรถ เราก็เลยซื้อรถให้เขาค่ะ
ได้นั่งได้นั่งบ้างหรือยัง
นั่งตั้งแต่วันแรกแล้วพอน้องขับยังไม่แข็ง ต้องขับจากศูนย์กลับบ้านให้น้อง ก็เลยได้นั่งก่อนคนอื่น
นี่มีข้อตกลงอะไรร่วมกันไหมระหว่างพี่กับน้องซื้อรถให้แล้วหนูต้องยังไง
คือที่ซื้อให้เนี่ย เพราะว่าตอนแรกก็แบบว่า เฮ้ยอายุสิบแปดเองมันเกินตัวไปหรือเปล่ายังเด็กอยู่ แต่ว่าตลอดปีที่ผ่านมาไปย้อนดูอ่ะยอดวิวมันเยอะกว่าเราทุกวิวเลย คนกดไลค์ไอจงไอจีก็เยอะกว่า คนกดแชร์ก็เยอะกว่า เด็ก Gen Z ทำไมพลังเด็ก Gen Z มันเยอะขนาดนี้ เราก็แบบอยากให้เด็ก Gen Z มากดเราบ้าง เราก็เลยแบบเข้าทางน้องเลย
แสดงว่ารถที่ซื้อเพราะคอนเทนต์
ก็ต้องคอนเทนต์อยู่แล้ว เพราะว่าเราซื้อเราซื้อจริง แต่พอเราถ่ายคอนเทนต์ปุ๊บ ยอดวิวมันก็ได้คืนมาบ้าง มันก็ต้องเอาเงินคืนมานิดนึง ใช่ค่ะ เงินสดก็ไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดี อะไรผ่อนได้ก็ผ่อนไปก่อนนะคะคุณพี่ค่ะ
คันนี้ประมาณหลักเท่าไหร่ลูกบอกได้ไหม
ก็ตามนั้นเลย จะไปบอกเลยสำหรับก่อนมองอยู่ ก็หลายล้านอยู่ค่ะ
เออห้ามดื้อห้ามซน
ไม่ตกลงไม่ตกลงเพราะว่าเดี๋ยวก็แอบอยู่ดี ใช่เด็กถ้าเราไปห้ามเขาจะแอบ เราก็ให้เขาทำแบบโจ่งแจ้งมาเลยเธอคิดว่าเธอเจ๋งเหรอแหนฉันอยากดู
โอ้ feel ท้าทายเหรอ
นะใช่
Gen Z ต้องแบบ ท้าทาย
Gen Z ต้องท้าทาย Gen Z ว่าโอ๊ยแค่นี้เองแต่ก่อนพี่มากกว่านี้อีก ขิงขิงมาเลย
เรา เราเคยผ่านมาแล้ว
เราเคยผ่านมาแล้วโอ๊ยแบบจีบทรงจีบสาวอกหักโอ๊ยแต่ก่อนพี่อกหักกว่านี้อีก โอ๊ยให้เปย์ผู้หญิงโอ๊ยพี่เปย์ผู้ชายกว่านี้อีก เรา
ไม่พอได้ข่าวว่าล่าสุดก็คือไปแชร์ประสบการณ์การเปย์มา
ขิงเลย น้องๆอย่าเอาพี่เป็นแบบอย่างนะ คือที่พี่พูดอะความบันเทิงพี่อยากได้มีมพี่อยากแบบว่าได้ยอดวิวให้พี่ๆนักข่าว
อ่ะแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
ในความจริงแล้วว่าผู้หญิงทุกคนที่ติดตามพี่เบสอยู่ เราเอาเงินนำทางเราอยากข้างรักจจนให้ผู้ชายนะคะดูพี่เป็นตัวอย่าง ใช่
คือพี่มีประสบการณ์
พี่ประสบอ่านน้อง search Google ก็เจอ ตอนเนี้ยคืออยากรู้ว่าพี่อะชีวิตเป็นยังไงทำไมถึงออกมาสอน search Google เลยหนึ่งสองสามสี่
ข่าวไหนในอดีตเราถ้าถ้าขอลบ Google ลบได้อยากลบข่าวไหนออก
เดี๋ยวคุยกับ Google ให้
ไม่ให้ลบค่ะ
ไม่ต้องลบค่ะ
ไม่ต้องลบค่ะ
เออ
นอกจากเราจะได้ตาตึงแล้ว ผู้ชายเหล่านั้นก็จะตาตึงไว้ด้วยเหมือนกันว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนให้เธอได้ขนาดนี้แล้วนะ
เรามั่นใจว่าทุกข่าวที่อยู่ใน Google ที่
เราภูมิใจ
มันถูกต้องแล้วที่มันอยู่ใน Google
เออ
ห้ามเพจไหนลบออกให้มันเตือนสติเราแล้วก็สอนน้องๆ Gen Z
เออ
แล้วก็ตอกย้ำผู้ชายด้วยว่าไม่หาไม่ได้แล้วแบบนี้
เราจะเราอยากเป็นตำนานเรื่องนี้ถูกไหม
หนูก็ตำนานอยู่แล้ว พี่ๆยกหนูเป็นตำนานอยู่แล้วหนูรู้หนูมายืนตรงนี้หนูก็รู้ว่าพี่ถามเรื่องอะไร ถูกไหมล่ะเพราะหนูเป็นตำนานใช่ไหมล่ะ
บอกว่าตำนานนี้ล้างมือยัง
ขำขำ
ล้างมือยัง
ล้างมือในอ่างทองคำหรือยัง
อ่างทำหรือยังหรือยังยัง
ยังไปต่อ
ล้างมืออย่าใช้ศัพท์ยากคืออะไรอ่ะ
จะเลิกไหมจะเลิกทำแบบนี้ไหม
เลิกยัง เลิกยังหรือยังอยากจะเป็นตำนานนี้ก่อนหรือว่าจะเลิกทำแบบนี้ยัง
แล้วเลิกแล้ว
ก็
เลิกไป
อ๋อหมายถึงว่าจะเลิกเปย์ไหม มันก็เป็นเรื่องของอนาคต ถ้าวันนี้บอกเลิกเปย์เอ๊ะถ้าพรุ่งนี้มีแฟนใหม่แล้วไงล่ะ
มองหน้าแม่แม่ยืนมองอยู่ตรงนั้น
ไม่ตอบดีกว่า ล้อเล่นล้อเล่นไม่เปย์ไม่เปย์ตอนนี้ตอนนี้เราต้องเอาตัวเราก่อนเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี
เออ
ใช่ใครๆทุกคนรู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะเราก็เอาตัวเองก่อน
ความ ความผกผันมันขึ้นอยู่กับอะไร
ความผกผัน
ความเปลี่ยนแปลงความผันผวนที่จะเปลี่ยน
ความผันผวน
อย่าใช้คำยากไม่ได้ฉลาดขนาด
ใจอ่ะ
อ่ะถ้าสมมติเจอผู้ชายสะอาดขาว
นั้น
วิ้ง มันจะเลิกได้ไหม
คือ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตได้ไหม ถ้าตอบตอนนี้แล้วมันทำไม่ได้แต่มันก็จะอายเขา
เออ เออ
ใช่ค่ะ
วันนี้อยู่ในงาน happy ดีเนาะ
อยากถามอะไร
เดินไปไหนมาไหน
อยากถามอะไร
ขออนุญาตถามได้เจอกับตอตอไหม
หนูเล่น TikTok ตลอดเวลาหนูโดนเล่น TikTok ตลอดเวลาเลย
ไม่ใช่ต๊อกไม่ใช่ TikTok
ไม่น่ารักเลยนะไม่ถามผู้ชายอ่ะ ทำไมอ่ะโยนให้แต่ผู้หญิงอ่ะ
แบบว่าเวลาเดิน เวลาเดิน
เวลาเดินเจอ
ไม่น่ารักเลยเนี่ยให้แต่ผู้หญิงตอบไม่ถามผู้ชายเลย ประชาชนดูสิคะ ฟ้องชาวเน็ตได้ไหมเนี่ย
เขาก็โดนด่าเหมือนกัน
ผู้ชายฮะ ชาวเน็ตคะ หนูพูดอะไรได้ไหมคะเนี่ย ชาวเน็ตคะ เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
ตอนนี้ก็คือทำงานหาเงินเนาะ
ทำงานหาเงินค่ะ
เอาล่าสุดเห็นเปย์แม่บ้าน
อ่าคือถ้าใครติดตามหนูอยู่แล้วอ่ะจะรู้ว่าหนูอ่ะจะให้ของแม่บ้านตลอดคือแบบว่าเวลาปีใหม่เขากลับบ้านแบบปีใหม่ New Year หรือว่าสงกรานต์อะไรเงี้ยเราก็จะแบบโละของที่บ้านแล้วก็ถามเขาว่าเขามีญาติพี่น้องมีอะไรไหมเอาเสื้อผ้าเอาของใช้เราไปได้ที่เราไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าคือจริงๆก็อยากบริจาคแต่ว่าเรารู้สึกว่าคนใกล้ตัวเราเขาก็สำคัญเขาทำงานให้เราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออให้คนใกล้ตัวก่อน ใช่ค่ะ
เราให้หลายทุกคนเลยไหมคะทุกคนได้เหมือนกัน
ก็จะเป็นคนที่ทำงานกับเราแม่บ้านคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยทีมงานตัดต่อ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไปสมัคร
เต็มอยู่ตอนนี้
เพราะว่าแบบเฮ้ยเราแบบใจกว้าง ใจดีมากใจกว้าง
เป็นเจ้านายใจดี
สมัครบางทีเออก็ต้องรอเพราะว่าคนที่อยู่อยู่แล้วเขาก็ไม่ออกอะ ใครจะออกล่ะถูกไหมล่ะ
ยังไม่รับเพิ่มยังไม่รับ
เราก็เลยไม่รับเพิ่มตอนนี้คือทุกคนอยู่เหนียวแน่นไม่มีใครออกจากเราเลย
เบสเคยให้ของชิ้นใหญ่ๆแบบเนี่ยมีอะไรบ้างที่แบบให้เออเคยให้เพราะนี่ก็คือคนก็ซื้อแบบคนก็แบบ
ใช่ จริงๆเคยซื้อโทรศัพท์ให้ใช่เคยซื้อโทรศัพท์ให้แม่บ้านเลยใหญ่ไหมไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นโทรศัพท์พี่เขาพังหนูก็ซื้อให้อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
แล้วแม่บ้านเขาบอกไงคะเขาซาบซึ้งเขาขอบคุณเขายังไงเราบ้าง
เขาก็แค่ดูแลบ้านให้สะอาดเท่านั้นก็คือโอเคแล้ว
รักเรา
ใช่ แต่พอมันเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้เสียงเงียบเลยนะ
ก็คือยังคงคอนเซ็ปต์เบสสายเปย์อยู่เออแต่เปย์ทุกคนเปย์ทุกคน
คือจะให้หนูเป็นสายเปย์ให้ได้แหละ คือทุกคนจะให้เป็นสายเปย์ให้ได้แหละ
ก็คิดดูสิทั้งน้องทั้งแม่บ้านทั้งเออ
แม่บ้าน
อ่าก็เราเปย์คนที่เหมือนดูแลเราเหมือนเขาทำให้เราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากตอบแทนเขาแต่ว่าเราก็ไม่รู้เราจะตอบแทนยังไงเพราะว่าเราก็ทำงานทุกวันอะไรที่เราทำให้ได้เราก็ทำให้เช่นแบบว่าเออซื้อของให้หรือว่าให้โบนัสซื้อนู่นซื้อนี่หรือเอาของตัวเองที่เราไม่ใช้แล้วให้อะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า คือคนคนใกล้ตัวสำคัญกว่าคนที่ไกลตัว คือถ้าเราให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวมันจะมีความสุขมากขึ้นมากๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะดูแลเราแบบด้วยใจอะไร ใช่ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเบสนะคะ
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
เบสก็ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOPDARA Facebook TOPDARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ